สวัสดีค่ะผมชาชนะค่ะในเกมสกูรามิตาค่ะนี่เรามาทำใช้ชีวิตเป็นสีฟ้าหน่อยไปเริ่มกันเลย ฟิว วันนี้ ต้องไปโรงเรียนนะไม่ไปคุณจุดเหรอ ไม่วันนี้วันหยุดจ้ะ ดีใจมากเลยได้หยุด อันนี้ยิ่งคู่กับสีฟ้าตั้งเยอะ ชุดฉันเนี่ยจะไปเปลี่ยนสีเหรอไม่ ชุดฉันก็ต้องเป็นสีนี้สิโอ้ ผิวเหรอผิวขาวสิโอ้ ผิวขาวเท่านี้ เท่านี้โอ้ไม่เอา เท่านี้ก็แล้วฉันบำรุงผิวเยอะไง ไม่เอาหมดเดิมละ นี่ สวย วันนี้ฉันจะไปทำสบัด รถนะเย้ อุ้ยลืมอาบน้ำเอ้ยแต่ฉันใส่แบบเจ้าแมวเดี๋ยวฉันไปทำภารกิจก่อนนะ อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้ว อืม ลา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  อืม อืมบ้านนั้นอาจจะสีฟ้า หมดแต่ของฉันรถไม่สีฟ้าก็ต้องไปเปลี่ยนรถสิ โอ้ยเหนื่อยจริงๆต้องไปเปลี่ยนรถ ลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าเข้ามาเยอะจังเดี๋ยวนี้เนี่ย โอเคครับเสร็จแล้วครับสวยนะคะเนี่ยอ่าจ่ายเงินแล้วนะคะ ครับ ไว้เจอกันหน้านะคะ โอ้โหวันนี้จะไปเยี่ยมน้องอาเซด้วยสิมีเบบี้ทรีด้วย ชนเลยสิ ไม่ชนอ่ะโอ้สงสัยฉันเป็นพระเจ้าอะ ไม่สิก็ต้องไปเยี่ยมน้องอาซี อุ้ยพี่คนเต็มเลยนะ ส่วนนี้ คุณรู้หรือไม่ ว่าคนที่ทำไม่ทำงาน แต่เจอรอบๆคือ อืมท่านอำนวยการ และเขา มีเวลา เดินเฝ้าส่งครูนี้ ไม่สอนครูนี้ ไม่สอนส่วนนี้เอาไว้จูบ ส่วนนี้ไม่สอนอันนี้ก็ไม่สอนอันนี้ครูคณิตศาสตร์ไม่ค่อยสอน อันนี้ครูคอมนะจะไปสอนเรียนอุ้ยลืมเอาเบบี้ทรีจัดหลันรถล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อะไร เออ ท่านอเมริกาเหรอ ลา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  เอาจะล้างรถ เราอันมาเราเอามา แป๊บนะ โอเคส่วนนี้จะอยู่ ด้านบนนี้ไหม ใช่นี่ไหมอ่ะ ป้าเอาไปแจกน้องๆกัน วันนี้น้องๆอาจจะ เรียนอยู่ ได้แต่เราต้องรีบไปนะไม่งั้นน้องเขาเรียน วันนี้พี่ๆคุณตาลจะมาเขาฝากของเบบี้ทรีมาให้เย่ๆเขามาแล้วแนะนำตัวหน่อย ชื่อ อิปสุ <laughs> อร่อยเลยก็ผมสีฟ้าแบบนี้เหมือน คีพี่อิปสุเลยอร่อยเล่นเราไม่ใช่อิปสุเนาะ พี่ชื่อดำชานค่ะหนูรู้จักค่ะหนูรู้จักค่ะหนูรู้จักค่ะ ติดตามกันเยอะเออเออ อืม ไหนดูซิติดตามไหม พี่เอาเบบี้ทรีมา ตั้งสิบหกอันพี่จะแจกให้น้องๆนะใครติดตามมาเยอะเบอร์หนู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 เดี๋ยวพี่จะเดินดูนะ สมมติว่าคนที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาตั้งเดียว โอ้ ใช่เบบี้ทรีกันขนาดนั้นเลยเหรอ ติดตามกันเยอะมาก โอ้โห ครูคะติดตามกันเยอะมากเลยค่ะ อ่าน้ำพี่เขาอาจจะให้ของขวัญคือเบบี้ทรีนะให้ทีละคนเลย ไอ้นี่ค่ะน้อง เอาเบบี้ทรีไปหนึ่งอันนะคะ กับคุณกระ ปรี อี อีปชื่อ ส่วนน้องก็ไปเหมือนกันค่ะ เกือบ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 ขอบคุณครับปรีอิปสึ ส่วนหนูก็ไปเหมือนกัน กลับคุณครับปรีอิปสึ ส่วนหนูก็ไปเหมือนกันแล้ว ขอบคุณค่ะพี่อิปสึ อ่ะ อิปสึเอานะพี่น้ำชาค่ะเออ เรียกชื่อผิดพี่อิปสึอ่ะเออพี่อิปสึมันเรียกง่ายไงขอบคุณค่ะ อันนี้จ้าขอบคุณค่ะพี่น้ำชาอุ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณค่ะพี่น้ำชาอู้เก่ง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  ขอบคุณค่ะพี่น้ำชาเอ้ยเก่งเก่งมาก ขอบคุณค่ะพี่น้ำชาหนูได้แล้วใช่ไหมใครยังไม่ได้ หนูค่ะ ติดตามยังติดตามมาค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้ำชา หนูได้แล้วใช่ไหมค่ะ หนูอะได้แล้วโอเค หนูได้ยัน ยันค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้ำชา <coughs> ขอบคุณครับพี่น้ำชา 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 ขอบคุณครับ พี่น้ำชาเดี๋ยวพี่จะตรวจ เดี๋ยวพี่จะตรวจดูนะว่าใครได้แล้วยังไม่ได้ ค่ะพี่น้ำชา ได้แล้วโอเค ได้แล้ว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  ได้หมดทุกคนใช่ไหมโอเคพี่ไปกันนะค่ะบายบายค่ะพี่ นั่นมาเยี่ยมน้องๆทุกคนดีใจจาน เออนะฉันชอบนอนเขาแต่ละเล็ก นอนเขาใจทีมาก อืม สวัสดีค่ะพอ ขอบคุณค่ะพอ กลับกันนะคะพอบายจ้า บายค่ะบายจ้า ได้ออกมาบ้าน อยากไปเที่ยวสวนสนุกจังเลย วันนี้เราจะมาแจกเบบี้ทีให้กับน้องนี้ค่ะ น้องใครจะติดตามเราบ้าง ไปดูกัน เฮ้ยคนนั้นอะคนนั้นอะเอ้ยเด็ก ไม่มีเด็กสักคนเลย ตามกันนะ นอนได้ นอนได้ติดตามพี่หรือเปล่าคะติดตามค่ะ รับไปเลยเบบี้ทรีถึงขอบคุณค่ะน้องน่ะ ติดตามค่ะรับไปเลยเบบี้ทรีตัวนึงขอบคุณค่ะและน้องน่ะ ติดตามค่ะนี่ค่ะ วิติดตาม ติดตามจริงเอาไปเบบี้ทรีหนึ่งตัวค่ะ เออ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 เบบี้ทีน น้องน่ะติดต่อกับพี่ เอาไปเลยจ้ะเบบี้ทีหนึ่งตัวน้องจะไปไหนมาตรงนี้ครับผมโดนแบบนี้ผมว่า นอนได้ไปเลยเบบี้ทรีเย้ น้องน่ะติดตามไปค่ะ พี่ลำชัยใช่ไหมคะเฮ้ยเก่งจังเลยเอาไปเลยค่ะเบบี้ทรี พี่เพิ่มให้น้อง เงินหนึ่งพันไหมไม่เอาค่ะเอาเบบี้ทรี โอ้เบบี้ทรี พี่ตับปะหุ้นตับปะหุ้นไซทุนได้ไหม มาเดี๋ยวหนูตัดผมให้ อาภัยโอ้ยน่ารักมากจำชื่อได้ด้วย เอ้าน้องน้องน้องผมอันนั้นอะ ติดตามพี่หรือเปล่าติดตามครับ พี่น้ำชาครับ อ๋ออ๋ออ๋อน้องรู้ได้ไงอ่ะโอ้น้องน่ะ ติดตามเลยค่ะ ติดตามพี่น้ำชาค่ะอุ้ยน้องดูซึมๆนะคะ งั้นให้เบบี้ทรีหน่อยเอ้ยไม่ซึมเลยค่ะ น้องทุกคนติดตามอ๋อน้องนั้นน่ะน้องนะคะอะไรครับพี่ เราได้ติดตามพี่หรือเปล่าติดตาม อ๋อ ติดตามครับโอ้โหน้องขอโทษ น้องติดตามใช่ไหม โอเคแกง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  เอาไปเลยเบบี้ทรี นอน ติดตามค่ะ อืมเก่งจังเลยนี่เอาไปเลยเบบี้ทรีคนจะได้เบบี้ทรีกันหมดไหม ไปดูกันเลยเอ้าน้องยังไม่ได้หรอ หนูติดตามพี่อยู่แต่พี่ไม่เห็นของครับ เอาน้องจะวิ่งวิ่งไปไหนอ่ะ เฮ้ยแป๊บน้องมาเอาพี่พี่ชีวิกับพี่ก่อน ผมได้เบบี้ทรีแล้วแต่ น้อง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 ได้ติดตามพี่หรือเปล่า ติดตามครับ เราจะทำให้น้องขยับไม่ได้ คนติดตามเราแล้วไปถามสำรวจน้องคนต่อไปกัน นอนนอน แล้วนะเจ็ดดีอ่ะเออเออน่าจะให้หมดแล้วนะพอ ไอตัวนี้ได้ยังเนี่ยอ๋อ ไอหมีอะไร ติดตามเปล่าติด เอาไป ไอหมีตัวนี้ ติดตามเปล่าติด เอาไป ไอหมีตัวนี้ติดตามเปล่าติดสิ คนท่านนี้น่าจะติดตามเรานะ เราไม่แน่ ได้ติดตามเปล่าติดตามครับ นี่ Namcha ให้ไหม ใช่เออมันรู้ชื่อเลยแต่ไม่ไม่ค่อยฉลาดเท่าคน ฉันไม่ให้หรอก กราฟ ติด พี่ให้หมดเลย อ่ะ อ่ะครับอืมยังไม่ได้นั้นเลย กดติดตามยังกดแล้ว <laughs> นอนหมดได้ นอนอ่ะกดจำยัง กดแล้วค่ะ นี่ค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ นอนนะคะ อู้ตกใจไม่โผล่หน้ากันเลยค่ะ กดจ้ะ อ่านี่ค่ะนอน ไปสำรวจข้อต่อไปกัน อืมน้องคะพี่แห่ อยากลองถามนั่นค่ะ น้องกดติดตามพี่หรือเปล่าคะกดค่ะกดทุกวันเลยค่ะหนูไม่เคยลืมเลยค่ะ น้องคนเนี้ยน้องคนนี้ลุกขึ้นไม่ได้ค่ะ เหรอ อืม มันก็ดีเลยสิ พี่จะดูน้องเขาเล่นอยู่อืม โอ้เร็วมากเกือบชนเลย ชนนี่บาดเจ็บเลยนะคะถึงขั้น ตายเลยค่ะ เอาแล้วคนขายป๊อปคอร์นนั้นอ่ะไอหมีน้อยกดติดตามค่อยหรือเปล่ากด เอาไปเลย baby tree hot hot ชู hot baby tree baby ไอตัวนี้กดติดตามเปล่ากด อ่าเอาไปเลย baby tree ทุกคนจะได้แล้วเนี่ย โอ้ยก็ไม่คนหรอก อืมเรามีอะไรด้วย อืม อร่อยไปหาน้องคนนั้นกันเถอะ นะนะนะ มัวแต่นั่นหย่อนหย่องอยู่ น้องได้กดติดตามพี่หรือเปล่า เอา มันวนไป หมดเลยเราไม่รู้เลย ไว้มันวนอ่ะเออมันวนไปมาเราไม่รู้เลยเราจะยืนตรงนี้อ่ะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวขอนั้นด้วย น้องได้กดติดตามพี่หรือเปล่า น้องสองอ่ะ เอิมนอนนอน หมดหัว อืมขี้เกียจพูด ไปคนต่อไปกัน น้องกดติดตามเปล่า กดค่ะ เอาไปบิทรีไปเลยดีกว่าเอ้ยดีใจจัง ไปกลับบ้านไม่ต้องเอารถหรอกขี้เกียจ ถามทุนทั่วประเทศนี้ไม่ได้เลยนะ ไม่มาบุบร้านเหรอน้องได้กดติดตามเปล่ากด เอาไปเลยเบบี้ทรี เบ็ดให้ฉันด้วยสิ น้องได้กดติดตามเลยเอ้าหนูก็คิดว่าพี่ไม่มา อ่าพี่ให้เอ้ยอู้น้องได้กดติดตามพี่หรือเปล่าคะ เอ้ยกดพี่มาปีนแบบนี้ไม่ได้นะร้านหนู เอาไปเบบี้ทรีเตือนมัน แล้วทุกคน กดติดตามดิฉันหรือ ยัง และทุกคนล่ะกดติดตาม ฉันหรือยังคอมเมนต์มา เราจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดดิ่งและเพื่อนคลิปช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับวันนี้ก่อนบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าบาย อืมกดติดตามด้วยนะ